เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
จัดมาให้ใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมกับเจ้า NISSAN TEANA รุ่นท็อปสุด 2.5 XV หลังคาสลูปคันนี้นะครับผมเลขไมล์น้อยมาก 95,000 กิโลครับที่สำคัญนะครับผมถูกกว่าราคาป้ายแดงเยอะมากครับถ้าใครมองหารุ่นนี้โฉมนี้วันนี้ต้องมาจัดเลยนะครับคันนี้นะครับผมเป็นเจ้า NISSAN TEANA นะครับผมรถปี 2016 ครับเป็นรุ่น 2.5 XV ท็อปสุดหลังคาสลูปเลขไมล์แท้ 95,000 กิโลครับผมคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวสภาพเดี๋ยวบอกเลยว่าสวยจัดเลยนะครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงแพงมากครับ 1,60,000 บาทโคตรแพงครับเป็นมือสองวันนี้เชื่อไหมว่าราคาเนี่ยหายไปโคตรเยอะครับเราขายเพื่อนๆเพียงแค่ 368,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวครับและคันนี้นะครับผมผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 7,000 บาทเองครับถ้าใครชอบสนใจนะครับผมมาชมกันได้เลยด้านหน้านะครับผมมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับโคมเดิมจากโรงงานดีไซน์สวยนะครับกระจังหน้าคันนี้นะครับผมเป็นโครเมียม 5 ชั้นมาพร้อมกับโลโก้นิสสันสวยๆครับเพื่อนๆและตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยครับคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมเป็นยางของมิชลินปี 2024 ครับสเปคยางเนี่ย 215/55R17 ครับและคันนี้มาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อด้วยครับด้านท้ายนะครับผมมาพร้อมกับไฟเบรกฮาโลเจนนะครับโคมไฟดีไซน์สวยมากครับมาที่ตรงกลางนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องมองหลังครับเพื่อนๆตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานง่ายสะดวกสบายครับและคันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Pure Drive Xtronic CVT นะครับประหยัดมากทนมากครับด้านล่างสุดนะครับผมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดติดตั้งมาจากโรงงานเลยครับพามาชมช่องเก็บของด้านหลังครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับผมกว้างขวางมากครับผมสภาพเนี่ยเหมือนใหม่เลยนะครับที่สำคัญเนี่ยลองดูอ่างด้านท้ายนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับเรามีมาให้ครบนะครับยางอะไหล่นะครับผมไม่ผ่านการใช้งานมาครับสภาพใหม่มากครับและเห็นไหมครับรอยซีลกาวด้านล่างครับเพื่อนๆรอยเม็ดอาร์คซีลกาวอยู่ครบหมดนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาแน่นอนครับ รอยสันหลังด้านขวานะครับผมเดิมหมดจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คซีลกาวอยู่ครบหมดครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับผมคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับเราซื้อมาจากลูกค้าโดยตรงนะครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างครับพามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆคันนี้นะครับผมสภาพเนี่ยใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงมากครับลองส่องกันเลยนะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ 95,000 กิโลครับผมรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function นะครับมาพร้อมกับ cruise control airbag 1ใบครับและมาที่คอนโซลตรงกลางครับเพื่อนๆมาพร้อมกับหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับมีฟังก์ชันให้ครบเลยนะครับมีกล้องด้านหลังเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมดเลยนะครับแอร์คันนี้นะครับผมเป็นแอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอลนะครับผมดีไซน์สวยใช้งานง่ายครับไหลลงมาที่เกียร์ครับเพื่อนๆคันนี้นะครับผมเราได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์ลายไม้นะครับมาพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำ2จุดนะครับและต่อมานะครับมาที่ตัวเบาะเลยครับ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ย้ำอีกครั้งว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ 2.5 XV หลังคาสลูปนะครับ เพื่อนๆลองส่องด้านบนเลยครับ หลังคาสลูปนะครับผมใช้งานได้ปกติน้ำไม่รั่วไม่ซึมเลยครับ พามาชมเบาะนั่งด้านหลังครับเพื่อนๆคันนี้นะครับภายในสวยนะครับผมออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับตัวเบาะเนี่ยฟองน้ำนุ่มนั่งสบายนะครับและตรงนี้มาพร้อมกับพนักพิงแขนให้นะครับมีช่องวางแก้วน้ำ2จุดเดิมจากโรงงานครับไปที่ด้านหลังครับเพื่อนๆมาพร้อมกับแอร์หลัง 2 จุดนะครับ ตัวนี้ย้ำอีกครั้งว่ารุ่นท็อปสุดภายในสวยราคาไม่แพงครับ สภาพภายในนะครับผมคันนี้ใหม่มากและสวยมากนะครับผมออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะครับใครมองหารุ่นนี้วันนี้รีบมาจัดเลยครับ โครงสร้างรอบคันนะครับผมก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับรอยเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบครับเพื่อนๆด้านหลังนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมหมดจากโรงงานเหมือนกันนะครับไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมาแน่นอนครับตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2,500 ซีซีนะครับผมอัตราเร่งบอกเลยว่าดีมากๆครับโครงสร้างกล่องเลยครับผมเห็นไหมครับน็อตยึดฝาโปรงนะครับผมไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซอกในเดิมหมดจากโรงงานนะครับผมซุ้มหัวโช้ครอย QC รอยหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับไหลไปที่คานด้านหน้านะครับผมรอยพลาสติกไม่เคยแกะมานะครับคานหน้าเลขซีเดิมหมดจากโรงงานไปจบที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายนะครับ รอยซีลกาวรอยหัวน็อตนะครับผมสวยๆเดิมจากโรงงานเลยครับ ฝากระโปรงนะครับผมก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับผมรอยเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบหมดครับใครมองหารุ่นนี้โฉมนี้รีบมาจัดเลยครับสรุปนะครับผมกับเจ้า NISSAN TEANA คันนี้นะครับผมรถปี 2016 ครับเป็นรุ่น 2.5 XV ท็อปสุดแล้วนะครับผมหลังคาสลูปเลขไมล์แท้เพียงแค่ 95,000 กิโลครับราคาเนี่ยเชื่อไหมว่าออกใหม่ป้ายแดงแพงมากครับ1.6 ล้านโคตรแพงครับเป็นมือ 2 วันนี้ขายเพียงแค่ 368,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 7,000 บาทเองครับที่สำคัญนะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างไม่พอครับเรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับและคันนี้นะครับผมรับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุด 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลนะครับถ้าใครชอบสนใจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยครับ